ยาวเลยเว้ยเฮ้ยอาก้าสวนมาผมก็เอ้ยทำไงวะ
อ๋อ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ย
อ่า
ใส่ถุงข้างหลังเขาไว้นะผมก็จำเป็นต้องยิงเอาปืนตั้งมือแล้วเอียงซ้ายหน่อยถ้าอย่างนี้ตรงเดี๋ยวมันหล่นใส่ตัวเอง
อ่าใช่
เอียงก็ยิง ป๊อก ปึ้ม ปี๊ดบุกใครถืออาวุธฆ่าแม่หมดใครไม่ถืออาวุธจับเป็น
อืม
มานะเสียงปืนมันเงียบเราก็ยังไม่เข้าเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อีกป๊อก กลุ้ม เรายิงไม่ได้แล้วปืนพกเนี่ยถ้ายิงแล้วเดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนไง
อ่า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 
ก็ขึ้นไปแต่เราไม่ขึ้นช่องทางมันเดินนะกลัวมันวางกลับ เข้าไว้ก็ไปอ้อมขึ้นอีกด้านปรากฏมันหนีไปหมด
หนีหมดเลยเหรออ่า
ครับหนีหมดเลย
อุ้ย
มันก็กลัว
อ
มันไม่หนึ่งพวกนี้เราต้องคิดอย่างนี้นะเวลาเขามาเนี่ยเขาไม่ได้กะโจมตีเจ้าหน้าที่
ืม ครับ
เขาตั้งใจจะมายึดพื้นที่พอได้ยินข่าวว่าทหารตำรวจมาชิบหายเป็นกองร้อยเนี่ยคำว่ากองร้อยเนี่ยถ้าหมวดมันน้อยกองร้อยมันใหญ่นะมาเนี่ยมาคิดว่าไปโอบล้อมมันหลายกองร้อยนะฮะ
ครับ อืม ครับ อ่า อ่า
ได้ปืน เอส เค เอ็ม พี ไฟว์ ก็บอกหนึ่งตำรวจยังไม่มีใช้เลยได้ เอส เค เอ็ม พี ไฟว์ ก็บอกและอาก้าเนี่ยผมบอกไอ้ชูเอาอย่างนี้ก่อนอาก้าเนี่ยเดี๋ยวขนมันบอกนายแล้วจะขนไปไงไหวไอ้เหี้ยเราสองคนไอ้กิจก็ไม่ยอมขึ้นมา
อ๋อ เออเออเออ
ผมสองคนกับไอ้ชูก็เอาไอ้ที่มันมีสายสะพายนะสะพายมาสะพายไหลผมได้มาสี่กระบอกไอ้ชูได้สี่กระบอกเป็นแปดกระบอกและ
อ่า
เอส เค ผมว่ามันสวยไง เอา เอส เค มากระบอกหนึ่งส่วนปืนลูกซองกับอาก้าที่เหลือเนี่ยบอกชูเอางี้ก่อนขุดดินฝังในกระท่อมมันเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่ต้องไปฝังที่อื่นเดี๋ยวมันมารู้รอยว่าฝังใหม่ๆขุดที่กระท่อมมันฝังเลยฝังเสร็จผมก็จุดไฟเผาเผากระท่อมมันเพื่อให้ซากกระท่อมมันกบมันจะได้กบรอยดินเรา
อ่า ไม่ไม่รู้ที่
ครับและระเบิดผมเนี่ยยังเหลือไงบอกชูเดี๋ยวไปทำกลับก่อนเดี๋ยวมันตีมามึงยึดเนินซ้ายเขาไว้ก่อนกูยึดเนินขวาถ้ามันตีโอบมาเราตายเลยนะไอชูไม่ทำกลับแล้วหายไปตุ้มผมก็คิดว่าไอชูทำระเบิดหลุด
อ่า
กลับเนี่ยไอชูมันเห็นใครแก๊กแก๊กแก๊กก็ไม่รู้มันเลยขว้างระเบิดใส่ไง
โอ้โห
พวกมันเนี่ยน่าจะยังหมอบอยู่แต่ว่ามันไม่ยิง
อ่า
มันก็คงจะสังเกตการว่าเราไปกี่คนกำลังกี่คนอย่างนี้ไง
อ่าอ่า
แล้วข้างบนเนี่ยมันดีมากมันมีน้ำพุขึ้นมาน้ำผุดขึ้นมาตาน้ำข้างบนเนี่ย
ตาน้ำอ่ะอ่า อ่า
มันอยู่กันสบายทำเป็นโรงเรือน
โอ้โหสบายเลย
สองสามโรงเรือนเลยแล้วก็มีบ้านหัวหน้า
อืม
เหมือนกับภูหินล่องกล้าเนี่ย
ครับ
ที่มันทำกระท่อมแบบนั้นนะกระดินเนี่ยไอชูบอกเดี๋ยวผมเรียกกำลังเสริมวิทยุไปไม่มีใครรับเลยผมก็ถอน
ครับ
ถอนกำลังได้ปืนของกลางมาแค่แปดกระบอกอาก้าแปดกระบอก เอ เค มีไฟกระบอกหนึ่งจับใครไม่ได้สักคนหนึ่ง
อ่า
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวบังคับไอ้พระเฮี้ยนั้นแบกปรากฏพระหนีไม่รู้มันแกะได้ยังไงเอาสายรัดประคตมัดอย่างดีเลยเนี่ยนะมันหนีไปไหนก็รู้พระครับ
หนี นั่นคือเรื่องราวที่เสือดำแม่น้ำน้อยที่อาพาทั้งสามกองกำลัง
สามกองร้อยสามกองร้อยสามคน
ขึ้นไป สามกองร้อย เนี่ยขึ้นไปแล้วก็ได้ของกลางมาเป็นปืน